ครับจากบริษัท World Machine PSL นะครับ วันนี้ก็จะพามาดูนะครับ ขั้นตอนการผลิตลูกชิ้นนะครับ เป็นเถ้าแก่โรงงานลูกชิ้นได้ง่าย ๆ นะครับ เราก็มีสอนทำลูกชิ้นให้ฟรีนะครับ แล้วก็ให้ดูกระบวนการได้เลยนะฮะนะครับ กระบวนการแรกคือถ้าได้เนื้อสะโพกมานะครับ หรือเนื้อไก่นะฮะเราก็จะต้องมาผ่านเครื่องบดก่อน เครื่องบดตัวนี้นะครับ เป็นเบอร์สามสองนะครับ ชุดนี้จะถอดออกมาล้างได้ทำเป็นถอดล้างทำความสะอาดได้นะครับ ไม่ถ้าไม่มีเศษเนื้อตกค้างให้ส่งกลิ่นเหม็นนะฮะเป็นงานสแตนเลสแท้นะครับครับตีบดเสร็จนะครับ ก็จะมาใส่เครื่องตีผสมนะครับ ตีผสมตัวนี้จะได้เอ่อจะได้ครั้งละเอ่อแปดถึงสิบโลสูงสุดนะครับ เป็นงานผลิตในไทยนะใช้ไฟบ้านครับ งานสแตนเลสแท้ครับครับมอเตอร์สองตัวนะครับ งานสแตนเลสแท้เลยไม่เป็นสนิมนะครับ รับรองอย.นี่ยิ้มแน่นอนนะฮะยิ้มแน่นอนนะครับ ครับ เราตีผสมเสร็จนะครับ เราตีเราตีได้ครั้งละเอ่อแปดโลนะครับ เราก็ตีสักสิบครั้งนะครับ ได้ทั้งหมดแปดสิบโลไปแช่เย็นสักสามสิบนาทีหรือสี่สิบนาทีนะตามสูตรลูกชิ้นนะครับ ให้สูตรมันเซ็ตตัวนะครับ ตีเสร็จเราก็มาใส่เครื่องบีบลูกชิ้นหล่อเย็นนะครับ หล่อเย็นเลยนะครับ เป็นแบบหล่อเย็นนะครับ มีท่อฉีดน้ำในตัวนะครับ ไม่ต้องไปเดินสายยางต่อจากก๊อกให้ยุ่งยากนะครับ ไม่ยุ่งยากเลยนะครับ ผม แล้วก็เอ่อหล่อเย็นนะครับ ช่วยในเรื่องเอ่อทำให้ลูกชิ้นเด้งนะครับ เด้งนั้นในในในภาษาวิชาการคือทำให้โปรตีนไม่ตายนะครับ โปรตีนมันจะใช้มีหน้าที่ในการอุ้มน้ำนะครับทำลูกชิ้นเด้งนะครับ หลายคนบอกว่าหล่อเย็นไม่จำเป็นอันนี้ไม่จริงนะครับ ไปดูโรงงานใหญ่ได้เลยครับ ว่าจะมีระบบหล่อเย็นครับ ลูกชิ้นก็จะบีบลงมาถาดน้ำอุ่นนะครับถาดน้ำอุ่นนะครับสี่สิบองศาก็มาน้ำเดือดนะครับแปดสิบองศานะครับนะครับ ตัวนี้นะครับ เครื่องลูกชิ้นตัวนี้นะครับ จะอยู่สูงจากพื้นประมาณเจ็ดสิบเซนนะครับ คนเนี่ยจะยืนจะยืนจะยืนเอ่อตักลูกชิ้นได้ง่าย ๆ นะครับ เพราะถาดต้มอยู่สูงจากพื้นระดับเอวนะครับ ถ้าเป็นของจีนนะครับ ของจีนตัวนี้นะครับ ถาดต้มตัวนี้จะต้องต่ำตามขนาดเครื่องนะครับ จะอยู่ระดับหัวเข่าถาดต้มตัวนี้อยู่ระดับหัวเข่านะครับ รับรองอย.นี่สายหัวแน่นอนครับ ดูไม่มาตรฐานนะฮะดูสกปรกนะฮะเครื่องชิ้นของนำเข้านะครับ มันจะอยู่ต่ำจากพื้นเลยนะครับ ไอตัวบีบตัวนี้นะครับ ตัวบีบตัวนี้จะอยู่จะอยู่สูงจากพื้นนะครับ ประมาณสามสิบห้าเซนสามสิบเซนนะครับ ซึ่งถาดต้มก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ตอนปรับปรุงปรับแก๊สนะครับ อันนี้แค่คุกเข่าก็มาปรับแก๊สได้เลย ถ้าเป็นของนำเข้านะครับ หัวแทบแตะพื้นนะครับ ถึงจะมาปรับแก๊สได้นะครับ ครับจะมีช่องใส่แก๊สให้เลยนะครับสองมันปูครับก็มาถาดตะแกรงนะครับ ตะแกรงก็จะเป็นเอ่อเกรดสามศูนย์สี่นะครับพร้อมพัดลมนะครับ เอาตะแกรงเอาลูกชิ้นใส่นะครับพัดลมก็จะเป่าครับก็จะน้ำจะหยดลงมาอยู่ในถาดถาดสแตนเลสนะครับ ไม่ปล่อยให้นองพื้นชื้นเปียกในพื้นโรงงานได้นะครับ มีถาดรองให้นะครับครับแล้วก็มีเครื่องซีลสุญญากาศนะครับ ยืดอายุลูกชิ้นได้นะครับผมทั้งเซ็ตนะครับ ทางบริษัทลูกชิ้นให้ราคาส่งนะครับ แล้วก็รับตัวแทนจำหน่ายนะครับนะครับ รับเซลล์ฟรีแลนซ์เลยนะครับ ผมไม่ต้องสต็อกนะครับ ไม่ต้องลงทุนเลยสักบาทเลยนะครับ ผมสนใจติดต่อนะครับ เบอร์ศูนย์แปดแปดหนึ่งห้าสามเก้าสองสี่ครับ